สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมช่างฮาร์ทจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มารีวิวงานซ่อมเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ที่เรากำลังดูอยู่นี่นะครับ เป็นตัว MacBook Air นะครับ ตัวนี้รหัสบอร์ดเป็น แปด สอง ศูนย์ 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 หนึ่ง หก ห้า นะครับ อาการที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ตัวนี้มีอาการที่ว่าเปิดเครื่องนะครับ มีอาการเปิดติดนะครับ แล้วก็พอร้อนปุ๊บแล้วตัดดับนะครับ อาการนี้ <coughs> มีตัวที่น่าสงสัยอยู่นะครับประมาณสัก สองสาม จุดนะครับ เดี๋ยวผมลองอธิบายให้ฟังนะ ก็ส่วนแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องของตัวซิลิโคนที่ระบายความร้อน ซี พี ยู ตรงนี้จุดแรกนะครับ ที่ผมจะสงสัยนะครับ ตัวนี้ผม เอ่อลองเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ คือถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ ดูลักษณะของเครื่องอาการแบบนี้นะ ถ้าเจอเครื่องอาการแบบนี้เหมือนกันนะครับ ลองเปิดตรงนี้ครับเนี่ย อาจจะต้องหาอุปกรณ์นิดนึงนะ ตัวนี้เป็นตัวไขควงนะครับ ที หก ที ห้า นะครับ เขาก็เปิดซิงค์มาแล้วครับ ตรงนี้ตัวซิลิโคนอาจจะแห้งก็ได้นะครับ อันนี้ประเด็นแรกนะครับ ก็ใส่ซิลิโคนเข้าไปนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สองใช่ไหมครับ ก็ถ้าเกิดว่าร้อนเนี่ยแล้วดับเนี่ย มันก็มีส่วนที่ว่ามีอุปกรณ์ที่มันแคร็กอยู่นะครับ หรือว่ามีตัว C ตัว R นะครับ ที่มันยืดค่าอยู่นะครับ หรือตัวที่มันมีพวกคราบขี้เกลือขึ้นนะครับ ที่บนบอร์ดนะครับ อันนี้เป็นไปได้อยู่นะครับส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สามเนี่ยก็คืออาจจะต้องลองอบ ซี พี ยู ดูนะครับ อาการที่มันร้อนระดับเนี่ย บางทีขา ซี พี ยู เนี่ยขาตัวตัวนี้นะครับ ตัว ซี พี ยู บางทีขามันแคร็กนะครับ ก็เอาขึ้นเครื่องยกชิปนะครับ แล้วก็อบนะครับ หรือบางท่านไม่มีเครื่องยกชิป ท่านผู้ชมไม่มีจะใช้อะไรดีนะครับ ง่ายที่สุดนะก็คือไอ้ตัวไดร์เป่าผมเราเนี่ยแหละครับ เป่าไปเลยนะครับ แต่ว่าได้ผลไหม อันนี้ต้องลองดูด้วยนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมเป็นร้านซ่อมผมมีเครื่องอุปกรณ์เครื่องมือพร้อมอยู่แล้ว เพราะนั้นเราแก้วิธีแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สองนะครับ ที่เอ่อเป็นเป็นวิธีที่สองในการหาอาการเสียที่ว่าร้อนและตัดดับนะครับ ผมก็จะเปิดพลิกมาอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็สังเกตดูเหมือนเดิมนะครับ ว่ามีพวกคราบขี้เกลืออะไรขึ้นหรือเปล่านะครับ หรือตัว R ตัวไหนที่มันหลุดหรือเปล่า หรือขาตัว R ตัวไหนที่มันมีพวกคราบขี้เกลือขึ้นแล้วมันขาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในกล้องพร้อมๆกันนะครับ ตัวมันค่อนข้างจะเล็กอยู่ ตอนนี้ผมเปิดสวิตช์ไปที่ตัวกล้องไมโครสโคปแล้วนะครับ ก็ สวัสดีครับพี่นูสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ตัวนี้พยายามอยู่ตัวที่สองครับพี่ นี่ โอเคแล้วก็ คู่นี้นะครับ นี่นะครับขานี้เหมือนจะ รับหน้าสัมผัสไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยว ลองใส่เพิ่มตะกั่วเพิ่มดูก่อนนะครับ น่าจะโอเคขึ้นนะครับ แล้วก็หยิบบอร์ดอะไหล่มานะครับ มาใส่เข้าไป ก็จะมีบอร์ดอะไหล่ของรุ่นนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามา ใส่ตัวอะไหล่เข้าไปกันนะครับ นี่เลยครับผม ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวงจรกันนิดนึงนะครับ ว่าลายนี้มันเป็น ชื่อว่าอะไรแล้วอยู่ลายไหนนะครับ ดู ก็เดี๋ยวผมจะเปิดตัวบอร์ดวิวขึ้นมานะครับ แล้วก็รหัสบอร์ดตัวนี้เป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่งหกห้า นะครับ ตัวนี้ อยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัว อาร์ ห้า หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ อีกฝั่งหนึ่งวิ่งไปไหน reset เอส เอ็ม ซี ตรงนี้ นะครับ นี่นะครับ เจ้าปัญหาเป็นตัวนี้นะครับ อาร์ ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบเครื่องเทสกันดูนะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวผมล้างบอร์ดนิดนึงก่อน ขอบคุณพี่นูมากนะครับ พี่นูจากนครนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ ที่ช่วยคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจน้องๆนะครับ ให้กำลังใจผมนะครับ รุ่นน้องในสมาพันธ์ช่างซ่อม notebook แห่งประเทศไทยนะครับ ครับสวัสดีครับ อยู่โซนชั้นสองครับผม ซอยสองทับหนึ่ง street ครับผม ทับหนึ่งครับสองทับหนึ่งใช่สุดซอยเลยครับผม ก็อยู่ชั้นสองนะครับผม second floor ครับ ชั้นสองนะครับ ด้านด้านหน้าครับผม อยู่กลางๆอะครับ ต้องดูเบอร์ซอยครับผม ดูเบอร์ซอยได้เลยครับผม ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ตี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ตี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยพี่ ช่วยคอมเมนต์ ช่วยให้กำลังใจด้วยนะครับผม ตัวนี้ขอให้ปิดงานได้นะครับ เดี๋ยวผม test กับจอก่อนนะครับว่าภาพขึ้นหรือเปล่า ใส่ฮาร์ดดิสก์ไปเลย สู้ตาย สู้ตาย ครับเอา H I N สองแปดห้า โอ้สองแปด S H O P E A C K ไม่ใช่นะครับ อ๋อ เออใช้อะไรดี ไอ้เป้เรามี โอ เอส Test ป่ะ อ่าพี่มา เดี๋ยวลอง โอ เอส Test ดู เดี๋ยวผมจะใช้ โอ เอส Test ตัวนี้นะครับ ในการบูตนะครับ เดี๋ยว ปิดเครื่อง Restart ครั้งหนึ่งนะครับ ลองเอา โอ เอส Test ของเราเข้าไป test ดูก่อนนะครับ
โอนให้พี่ไก่เหรอ
Test
พันห้าเหรอ พันห้าใช่ไหมอ่ะ เป้
ดูในไลน์เอาอ่ะ ดูในไลน์เอา
เออมันเขียนไม่สวยอ่ะ
ถามถามไม่ใหม่ก็ได้
อ๋อเขาพิมพ์มาอยู่ พันห้า
โอเค ให้โฟกัสนะครับ ตอนนี้ใช้ โอ เอส นอกบูตนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะใช้เข้าไปได้ไหมนะครับ โอ้โห ซี พี ยู ร้อนจริงนะครับ ร้อนจีเลยนะครับ แต่ว่าโอเค พัดลมมันระบายความร้อน ซี พี ยู อยู่ แต่ว่าก็โอ้โห ร้อนจีจริงๆนะฮะ รอดไหม รอดหรือไม่รอดนะครับ มาดูกัน โอเค ตอนนี้ผมใช้ โอ เอส Test นะครับ ตัวนี้นะครับ ในการบูตนะ อ่า นี่ใช้ได้นะครับ เข้ามาแล้ว เรียบร้อยนะครับ สังเกตเครื่องยังไม่มีอาการดับนะครับ ตอนนี้นะครับ เปิดติดอยู่นะครับ อาการติดบ้างไม่ได้บ้างก็ไม่ ไม่เจอแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิด YouTube กันนิดนึงดีกว่า YouTube
Head and Shoulders สยบความคันลดรังแคและการสะสมของแบคทีเรีย
น่าจะได้อยู่นะผมว่า
มั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
คิดว่าก็น่าจะได้แล้วนะครับตอนนี้ อันนี้แบตเตอรี่มีอาการขึ้น service ด้วย อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับเนี่ย แบตเตอรี่เนี่ยขึ้น service เนี่ยอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ
ชอบชุดแฟนซีเหรอ ยังไง ชอบใครอยู่อะ คืองี้นะ
อาจจะต้องซ่อมเสร็จอาจจะต้องให้ลูกค้าเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ อาการเนี้ยอาการแบตเตอรี่ขึ้น service ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะครับ ถ้าใครเจออาการเล่นๆไประดับนะครับ ลองลองเปลี่ยนแบตเตอรี่ดูด้วยก็ดีนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับผมช่างฮาร์ทนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่นูนะครับ ขอบคุณพี่ตี้ ขอบคุณคุณนิวมากนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ วันนี้ก็เต็มอิ่มครับ สองคลิปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เอาไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคน แล้วก็ร้านมีทั้งหมด สี่ สาขานะครับ มี Mega Bangna Terminal Asok Union Mall แล้วก็สำนักงานนะครับ ตรงข้าม Mega Bangna ใครต้องการให้ผมซ่อมให้นะครับ เข้ามาที่นี่ได้เลย รอรับกลับได้เลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ